สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอการใช้ เกากี้หรือเกากี้ซึ่งเป็นผลไม้ของจีนนะมาใช้ในเรื่องของการ รักษา อาการสายตาสั้นอาการสายตายาวนะครับ เกากี้ก็จะมีลักษณะเป็นผลไม้ลักษณะอย่างเงี้ยครับอันนี้มันจะจับกันเป็นก้อน นะ ถ้าเป็นเม็ดก็เล็กเม็ดเล็กๆขนาดนี้ เล็กกว่าปลายนิ้วก้อยนะประมาณนี้ ก็ ใช้สำหรับปรุงอาหาร พวกต้มจืดพวก ต้มกระเพาะปลาพวกหูฉลามอะไรเนี่ยเขาจะใส่พวกนี้เข้าไปนะเป็นการปรุงรสแล้วก็ เป็นการบำรุงร่างกายไปในตัวนะสำหรับคนจีนนะก็มีขายตาม ร้านยาจีนทั่วไปนะ ก็เกากี้ถ้าว่ากันโดยคุณสมบัติก็ เป็น ยาที่ช่วยรักษาเรื่องของ เกี่ยวกับการบำรุงตับนะ ก็โดยทฤษฎีจีนแล้วก็คือทฤษฎีแพทย์แผนจีนก็คือ ตับ อาจจะเกี่ยวกับตา ก็คือว่าถ้าเรามีตับที่ ที่ดี ที่ แข็งแรงนะ สายตาเราก็จะดีไปด้วย ถ้าตับไม่เป็นโรคตาเราก็ไม่เป็นโรคนะครับ ก็สำหรับคนที่มีสายตาสั้นสายตายาวเนี่ย ถ้า ระดับของการสั้นของสายตา หรือการยาวของสายตาไม่มากเกินไปเนี่ยถ้าเราทานเกากี้เนี่ย โอกาสที่จะไม่ต้องใช้แว่นก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็น สายตายาวมากสายตาสั้นมากเนี่ยก็ช่วยได้ได้ในระดับหนึ่ง การมองเห็นก็อาจจะดีขึ้นบ้างนะครับ ก็วิธีการทานก็คือ ทานวันละสิบถึงสิบห้าเม็ดนะฮะ ก็เหมือนที่ โชว์ให้ดูเมื่อกี้ก็ มันจับกันเป็นก้อนอย่างนั้นก็ประมาณสักสิบเม็ดสิบห้าเม็ดนะครับต่อวัน แล้วก็ทานวันละครั้งก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้ ก็เวลาเราใส่ในตู้เย็นเนี่ยเกากี้เนี่ย มันจะ มันจะแห้งอยู่แล้วแล้วก็พอเจอความเย็นในตู้เย็นเนี่ยมันก็จะแข็งแล้วมันจะกรอบ เราทานมันก็ทานง่าย เหมือนเรากินผลไม้เล่นๆนะครับ มันจะมีรสหวานนิดนึง รสค่อนไปทางหวานแล้วก็ มี ปนเปรี้ยวนิดหน่อยนะเราทานทานง่าย ยิ่งเป็นเด็กเป็นอะไรเนี่ยทานเป็นของกินเล่นได้นะครับ ก็เราสามารถที่จะทานติดต่อกันสัก เดือนนึงก็ได้นะ ถ้าเราหายจาก สายตาเราดีขึ้นสามารถอ่านหนังสืออะไรได้ชัดเจนเราอาจจะหยุดไปสักช่วงหนึ่ง นะฮะไปไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็กลับมากินใหม่นะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราหายดีแล้ว เราก็หยุดไปสัก สองสาม เดือนก็ได้ แล้วก็อาจจะ ซื้อมากินบ้างในบางครั้งนะ กินทีละ สิบเม็ด สิบห้าเม็ดติดต่อกัน สองสาม วัน หลังจากนั้นนะครับ หมายถึงว่าผ่านไป สองสาม เดือนแล้วเราอาจจะซื้อมากินบ้าง วันละสิบเม็ด สิบห้าเม็ด ติดต่อกัน สามสี่ วันอะไรเงี้ย เพื่อเป็นการบำรุง นะครับ ก็ในเรื่องของการบำรุงสายตาเนี่ย ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องของ การเล่นดนตรีเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน ก็สมมติว่าเราอ่านหนังสือ มีความเครียด ในในดวงตาอย่างเงี้ย เวลาเราอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเบลอ การมองภาพอะไรไม่ชัด ถ้าเราได้เล่นดนตรีพวก สมมติว่ากีตาร์เปียโนอะไรเงี้ย การได้บริหารนิ้วเนี่ย มันก็เป็นการบริหารดวงตาไปด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะเล่นกีฬาพวกที่ใช้สายตาก็เหมือนเล่นปิงปอง เล่นเปตองหรือว่าเล่นแบดมินตันอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของ ความเครียดก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของสายตาเหมือนกัน ความเครียดนี่ก็มันก็ บางคนสมมติว่าถ้ามีอารมณ์โกรธ ก็อาจจะทำให้ มีความดัน สูงขึ้นนะความดันในดวงตาอะไรก็สูงขึ้น ถ้าเราทำพวก สมาธิพวกอะไรได้วันละห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วยได้เหมือนกันนะฮะ ก็มีอยู่คลิปหนึ่งนะที่ผมอัปโหลดไปก่อนหน้านี้ก็มีเกี่ยวกับพวก การทำสมาธิเหมือนกันนะครับ ถ้าจะเรียนรู้ตรงนั้นก็ สามารถที่จะทำได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ